อะไรกันนะอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษชี้ตัวการทำเชลซีฟอร์มบูฤดูกาล 2022-23 ความเคลื่อนไหวเชลซีทีมอันดับ 12 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2022-23 ที่ใช้เงินเสริมทัพไปกว่า 600 ล้านปอนด์หลังจากท็อดด์ โบลีเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรแต่กลับทำผลงานไม่ดีไม่สามารถคว้าได้แม้แต่แชมป์เดียวแม้ซื้อนักเตะเข้ามาจำนวนมากและใช้กุนซือไปถึง 3 ราย ล่าสุดอลัน สมิธอดีตกองหน้าอาร์เซนอลและทีมชาติอังกฤษให้สัมภาษณ์ว่าการเสริมทัพของเชลซีที่ผิดพลาดคือตัวการทำให้ไร้แชมป์ในซีซั่นที่ผ่านมา การเสริมทัพถือเป็นสิ่งที่แย่มากของเชลซีในซีซั่นที่ผ่านมา เช่นการดึงตัวมูดริกที่อาร์เซนอลสนใจเขาเพียงต้องการตัดหน้าทีมคู่แข่งนักเตะหลายคนที่ออกไปเป็นเยาวชนของสโมสรเช่นเมสันเมา ซึ่งตรงนี้พวกเขาจำเป็นต้องกลับมาอยู่ในระบบระเบียบอีกครั้ง เพราะตอนนี้ดูแล้วมีอีกหลายคนที่จะย้ายออกจากทีมไปเช่นกันกับคูลิบาลีสที่ย้ายทีมออกไปแล้ว